สวัสดีครับ มาริโอครับ สิบ กลุ่มอาการเจ็บป่วยที่พบบ่อย ใช้ยาสมุนไพรได้ครับ
สำหรับอาการกล้ามเนื้อและข้อนะคะในอาการเหล่านี้ค่ะก็มียาเบื้องต้นนะคะที่ประชาชนสามารถที่จะเลือกใช้หรือว่าไปรับที่สถานพยาบาลได้นะคะก็คือยาไพลที่อยู่ในรูปแบบของครีมค่ะซึ่งมีการศึกษาวิจัยในผู้ป่วยที่มีอาการปวดนะคะพบว่าลดปวดแล้วก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ดีทีเดียวค่ะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ยพี่ยุ้ยปวดเมื่อยไปหมดเลยเนี่ย
ไปทำอะไรมาล่ะ
ก็เมื่อวานน่ะหนูซ้อมเต้นใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ปวดไปหมดเลยเคล็ดขัดยอกไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะ เอานี่ไปใช้ยาไพลบรรเทาอาการปวดเมื่อย วันหลังก็อย่าไปเต้นเยอะนะ
เอาก็มันอยู่ในสายเลือดแล้วเดี๋ยวเอาไปลองใช้ละกันอ่ะ
เจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะครับ